ในบริษัทยังคงยุ่งๆมากเลย และวันหยุดก็ยังมีวันทำงานด้วย ฉันกลับมาที่บ้าน และในเช้าวันเสาร์ที่เราต้องไปทำงานกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะแข่งขันกับทุกคน ฉันจะต้องเป็นห้าสิบคนนั้นให้ได้ คนที่จะได้ไปญี่ปุ่นกับบอส ฉันจะไม่ยอมให้ใคร ตัดหน้าฉันอย่างเด็ดขาดในครั้งนี้ แม้แต่พี่ทนายหรือพวกพี่ๆสามสาว หรือแม้แต่พี่ฮานะเองก็ตามอะ แต่ว่าในเช้าวันนั้นก่อนที่เราจะออกไปทำงาน ฉันก็ได้ทำบางอย่างที่เพื่อจะเซอร์ไพรส์บอสอีก เพราะว่าครั้งก่อนฉันรู้สึกว่าเธอยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ที่ฉันให้ดอกกุหลาบเธอแค่ดอกเดียวอะ คราวนี้ฉันก็เลยสั่งดอกกุหลาบให้เธออีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นช่อดอกกุหลาบช่อใหญ่เลยทีเดียว บอสคะมีดอกไม้มาส่งค่ะ
นี่มันอะไรกันนะพัด เธอสั่งดอกไม้นี้มาเหรอ
ค่ะบอส หนูสั่งดอกกุหลาบมาให้บอสช่อใหญ่เลยค่ะ
นี่ของฉันเหรอเนี่ย แอบสั่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็หนูจะเซอร์ไพรส์บอสไงคะ
เนื่องในโอกาสอะไรเหรอพัด เธอจะมาประจบอะไรฉันกันเนี่ย
เปล่าค่ะ หนูแค่อยากให้ดอกกุหลาบบอสบ้างอะค่ะ ก็หนูไม่เคยทำแบบนี้เลย ก็บอสอะเคยซื้อดอกกุหลาบให้หนูนี่คะ หนูก็อยากให้บ้างอะค่ะ
ดอกกุหลาบสวยจังเลย ขอบใจนะพัด โทษทีนะ เมื่อคืนฉันไม่ค่อยมีเวลาที่จะอยู่กับเธอเท่าไหร่กลับก็ดึก เธอหลับไปก่อนสินะ
ค่ะบอส นี่บอสหายโกรธหนูแล้วใช่ไหมคะ
อะไรฉันไม่ได้โกรธเธอซะหน่อยพัด และนี่อะไรนะกระเป๋าของใครเหรอ ที่วางอยู่กระเป๋าใหม่เหรอพัด
เปล่าค่ะ คือกระเป๋าเนี้ยหนู หนูสั่งมาให้บอสอะค่ะ เป็นของขวัญคู่กับดอกไม้อะค่ะ คราวก่อนหนูสั่งดอกไม้ดอกเดียวให้อะ บอสคงจะยังไม่พอใจใช่ไหมคะ หนูก็เลยซื้อของขวัญมาเพิ่มอะค่ะ เป็นกระเป๋าแบรนด์หรูเลย หวังว่าบอสจะชอบนะคะ
นี่เธอเอาเงินเท่าไหร่มาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ฉันเนี่ยพัด ฉันเคยบอกให้เธอเก็บเงินไม่ใช่เหรอ แล้วเงินมาซื้อของให้ฉันทำไม ฉันยังไม่ได้อยากเปลี่ยนกระเป๋าตอนนี้ซะหน่อยนะ
ก็หนูเห็นบอสใช้กระเป๋าเดิมๆมาเยอะแล้วอะ หนูก็เลยอยากให้บอสใช้กระเป๋าใหม่บ้างอะค่ะ บอสชอบไหมคะ หนูตั้งใจเลือกให้บอสเลยนะคะ เห็นสีมันสวยดีอะค่ะ คิดว่าน่าจะเข้ากับเสื้อผ้าที่บอสใส่ประจำด้วยอะค่ะ
พัด เธอทำแบบนี้ทำไมอ่ะ หรือว่าเธอคิดจะประจบฉัน เพราะอยากจะเป็นห้าสิบคนนั้นที่จะได้ไปญี่ปุ่นอย่างนั้นเหรอ ใช่เพราะแบบนั้นหรือเปล่าพัด เธอถึงทำถึงขนาดเนี้ย
ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะบอส บอสอย่าเข้าใจหนูผิดสิคะ หนูไม่ได้ทำเพราะว่าอยากจะเป็นห้าสิบคนนั้นนะคะ หนูแค่อยากให้เราดีกันเหมือนเดิมอะค่ะ แล้วก็อยากให้บอสอะหายโกรธหนู ไม่งอนหนู แล้วก็จะได้มีกำลังใจในการทำงานด้วยไงคะ
ต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอพัด เอาเงินมากมายมาซื้อของแบบนี้ให้ฉันเนี่ย เธอนี่จริงๆเลยนะยายหนู ทำอะไรไม่บอกฉันก่อนเลย ถ้าบอกฉันก่อนเนี่ยฉันจะไม่ให้เธอซื้อให้ฉันนะเนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ต้องซื้อให้เลยพัด
ก็หนูอยากเป็นแฟนบอสแบบที่คนอื่นเขาทำ ที่ซื้อของให้แฟนนะคะ ถ้าบอสไม่ชอบก็เก็บเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้ายังไม่อยากใช้อะค่ะ
ขอบใจนะพัด เธอมาทำตัวน่ารักแบบเนี้ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าฉันจะให้คะแนนพิเศษกับเธอ ในการทำงานหรอกนะ เธอเข้าใจใช่ไหม งานน่ะต้องวัดกันที่ผลงานนะพัด และเรื่องซื้อของมาง้อฉันเนี่ย มันไม่จำเป็นเลย ถ้าฉันจะหายงอนเธอ มันไม่ได้วัดกันที่เธอซื้ออะไรมาให้ฉันนะ
นี่หมายความว่าบอสจะไม่หายงอนหนูเหรอคะเนี่ย
ฉันไม่บอกเธอหรอกว่าฉันงอนเธออยู่หรือฉันไม่งอนเธอ ที่อยากรู้เธอก็ต้องดูเอาเองสิ เธอดูออกหรือเปล่าล่ะ ว่าฉันหายงอนเธอหรือยัง
ฉันมองหน้าบอส นี่ตกลงบอสหายงอนฉันหรือยังนะ ฉันไม่รู้จริงๆด้วยอะ
ถ้าจนป่านเนี้ยเธอยังไม่รู้ว่าฉันหายงอนเธอหรือยังอะนะ ของพวกนี้มันก็ไม่จำเป็นต้องซื้อมาง้อฉันหรอก เพราะเธอควรจะดูรู้เองว่าฉันน่ะหายโกรธหรือหายงอนเธอหรือยัง หรือว่ารู้สึกยังไง เธอควรจะอยู่ใกล้ฉันแล้วก็รู้ได้เองนะพัด ในสักวันหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องซื้อของพวกนี้มาให้ฉันเลย
ทำไมบอสพูดแบบนี้อะคะ หนูอุตส่าห์ซื้อของมาให้บอสนะคะ
ของไม่สำคัญหรอกพัด ความใส่ใจของเธอ ฉันก็ชอบนะ ที่เธอน่ารักกับฉันน่ะ แต่ว่าความจริงแล้ว ถ้าอยากจะคบกันนานๆน่ะ ฉันว่ามันต้องดูที่เราสองคนมากกว่า และความสัมพันธ์ในระยะยาวน่ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อของมาให้ก็ได้ แค่การกระทำของเธอทำให้ฉันพอใจ และการกระทำของฉันทำให้เธอพอใจได้ เท่านี้มันก็โอเคแล้วล่ะพัด ฉันทำให้เธอไม่พอใจเหรอ เธอไม่สบายใจหรือเปล่าที่อยู่กับฉันแบบเนี้ย
ไม่ใช่นะคะบอส หนูดีใจที่อยู่กับบอสจะตายอยู่แล้วค่ะ บอสจะทำหน้าอย่างนั้นสิคะ หนูอยากให้บอสไม่เครียดก็เท่านั้นเองอะค่ะ
ฉันจะรับของพวกนี้เอาไว้นะ แต่เธอต้องสัญญาว่า งานคราวนี้ที่ฉันให้เธอทำเนี่ย เธอจะต้องไม่พลาดแม้แต่ก้าวเดียว
บอสทำหน้าดุฉัน ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่คำสั่ง ฉันเริ่มจะเดาเธอออกมากขึ้น ฉันรู้ว่าเธออยากให้ฉันไปญี่ปุ่นกับเธอจริงๆ เธอไม่แค่พูดเล่น ที่เธอดุและเข้มงวดกับฉันขนาดนี้ คงเป็นเพราะว่าบอสไม่อยากให้ฉันประมาทแล้วก็ชะล่าใจ ไม่งั้นฉันจะต้องแพ้คนอื่นๆเขา แล้วก็อาจจะตกรอบไม่เข้าตากรรมการในครั้งนี้ บอสอาจจะกำลังแกล้งทำเป็นดุฉันอยู่ เพื่อที่จะทำให้ฉันพัฒนาตัวเองมากขึ้น มันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆ จริงๆแล้วบอสดีใจใช่ไหมที่ได้รับของขวัญจากฉันน่ะ พวกเราขยันทำงานกันมาก ไม่มีใครยอมแพ้ใครเลยในบริษัท ฉันหวังว่าตัวเองจะทำได้เต็มที่แล้วก็ทำได้ดีที่สุด แต่ว่าความกังวลมันก็เริ่มแทรกซึมเข้ามา เพราะว่าฉันไม่รู้ว่าจะมีคนที่เก่งกว่าฉันอีกมากมายสักเท่าไหร่อ่ะ มันกดดันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ในช่วงเย็นของอีกวันหนึ่ง ฉันกลับมา คราวนี้บอสซื้อไวน์มาด้วยอะ ฉันเลยถามเธอว่าไปเอาไวน์มาจากไหนที่เธอนั่งดื่มอยู่ เธอบอกว่าที่จริงแล้วไม่ใช่ไวน์ที่เธอซื้อหรอก แต่ว่าเป็นของหุ้นส่วนเขาให้มาเป็นของขวัญ หุ้นส่วนบอกว่าครั้งนี้อยากให้บริษัททำให้พวกเขาประทับใจอย่างที่สุด แล้วก็อยากให้บอสน่ะจริงจังกว่านี้ด้วย นี่เธอไปพบหุ้นส่วนหลายคนมา แล้วก็ไปทานข้าวกับพวกเขามากว่าจะกลับก็ดึกเลย แล้วก็เอาไวน์กลับมานั่งดื่มอีกต่างหาก เธอไม่ถึงกับจะเมาอะนะ แต่บอสก็นั่งลงบนเตียง ทั้งยังไม่ได้อาบน้ำด้วย แล้วก็นั่งดื่มอยู่ ดูเหมือนว่าไวน์จะทำให้บอสผ่อนคลายขึ้น บอสคะ ทำไมไม่ไปอาบน้ำก่อนล่ะคะ วันนี้บอสดูเหนื่อยจริงๆเลยอะค่ะ มีปัญหาอะไรกับพวกหุ้นส่วนที่ประชุมหรือเปล่าคะบอส
เธอเห็นไวน์นี่ไหมพัด จริงๆแล้วฉันโดนกดดันจากผู้ใหญ่ แล้วก็ลูกค้าหลายบริษัทเลยทีเดียวอะไวน์นี่ก็เหมือนไวน์ที่ให้มากดดันฉันนั่นแหละ ว่าฉันรับของจากเขาแล้วก็ต้องทำงานให้ดีที่สุด แล้วก็จะทำบริษัทพังหรือว่าแพ้ศัตรูไม่ได้ ฉันก็เลยเอามันมาดื่มย้อมใจให้รู้ว่าฉันจะต้องไม่ยอมแพ้ครั้งเนี้ย มันเหมือนกับศึกที่ฉันต้องชนะทีเดียวแหละ ฉันเหนื่อยจริงๆเลยพัด
บอสคะ บอสจะดื่มจนเมานะคะ หนูเป็นห่วงสุขภาพอะค่ะ ช่วงนี้บอสผอมไปด้วยอะ บอสพักบ้างก็ได้นะคะ แบบนี้จะทำงานหักโหมเกินไป มันจะยิ่งไม่ดีนะคะ งานจะยิ่งออกมาแย่ถ้าเกิดว่าร่างกายเราทรุดโทรมนะคะ เดี๋ยวหนูจะช่วยอยู่กับบอสเองนะคะ ยังไงบอสก็ทำได้อยู่แล้วค่ะ หนูเชื่อว่าบอสต้องทำได้ดีแน่ๆ บอสไม่ต้องกังวลไปหรอกนะคะ ไม่ว่าใครจะว่ายังไงหรือว่าจะกดดันยังไงอะค่ะ บอสเป็นคนที่เก่งที่สุดในบริษัทของเรา หนูคิดแบบนั้นนะคะ และบอสก็เป็นเหมือนไอดอลของหนูด้วยอะค่ะ เป็นอย่างนั้นจริงๆอะ หนูคิดว่าบอสต้องทำได้ดีแน่ๆเลยค่ะ หนูเชื่อมั่น ถึงแม้ว่าคราวเนี้ยหนูจะอดไปญี่ปุ่นด้วย ถ้าเกิดว่าหนูไม่ได้รับเลือกเป็นห้าสิบคนนั้นก็ไม่เป็นไร หนูอยากมีเวลาที่จะดูแลบอสนะคะ ได้ไหมคะ ให้หนูดูแลบอสนะคะ
เธอจะมาดูแลอะไรฉันนี่หนู เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ ฉันไหวนะพัด
บอสไม่ไหวก็บอกหนูตามตรงสิคะ บอสอย่าเอาแต่ฝืนเลยอะ
พัด เธอเป็นห่วงฉันจริงๆสินะ รู้ไหมว่าคราวก่อนฉันเครียดนิดหน่อยนะ ที่เห็นเธออยู่กับคนอื่นบ่อย แต่พอเธอบอกฉันเมื่อกี้ว่าฉันเป็นไอดอลเธอในการทำงาน และดูจะเชื่อมั่นในตัวฉันขนาดนั้นน่ะ ฉันก็ดีใจนะพัด ที่เธอเห็นฉันแบบนั้นนะ เธอเห็นฉันแบบนั้นจริงๆใช่ไหม ฉันเป็นคนเก่งที่สุดในสายตาเธอเหรอ
ใช่ค่ะบอส ไม่มีใครเกินไปกว่าบอสแล้วล่ะค่ะ ทั้งบริษัทเนี้ย ทุกคนนะยกย่องบอสมากนะคะ บอสต้องเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ค่ะ หนูอะเชื่อที่สุดเลยนะคะ บอสไม่มีทางพลาดหรอกค่ะ คนอย่างบอสอะ
แต่ฉันน่ะก็พลาดมาตั้งหลายครั้งแล้วนะ ในตำแหน่งที่ฉันเป็น บางทีฉันก็ใจร้ายแล้วก็ทำให้คนอื่นต้องออกจากงานด้วย และก็ทำให้หลายๆคนต้องแพ้แล้วก็ผิด เพราะว่าตัวฉันวางแผนผิดพลาดแค่นิดเดียวทุกอย่างก็ล่มได้ แกเป็นหัวหน้ามันไม่ง่ายเลยจริงๆอ่ะ ฉันคงจะเครียดเกินไปหน่อย
บอสไม่ต้องห่วงนะคะ หนูจะดูแลบอสเองค่ะ แค่หนูอยู่ใกล้ๆบอสแบบนี้ถือว่าหนูดูแลแล้วได้ไหมคะ
พัดขอบคุณนะ ถ้าไม่ได้เธอฉันว่าฉันคงจะแย่กว่านี้แน่ๆเลย เข้ามาในใกล้ๆฉันสิพัด ให้ฉันดูหน้าเธอหน่อย หลังๆมานี่เราไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันจริงๆไง
บอสเลิกงอนหนูแล้วใช่ไหมคะ บอสเลิกงอนหนูแล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ยีหนูเอ้ยฉันหายงอนเธอตั้งแต่นานแล้วแหละ ฉันน่ะเป็นคนที่หายงอนเองได้ ความจริงอ่ะ เธอไม่จำเป็นต้องง้อหรอก ไม่จำเป็นต้องเปลืองตังค์ไปซื้อของอะไรฉันด้วย ฉันขอโทษกันแล้วกันที่คราวก่อนน่ะฉันงี่เง่าไปหน่อย ฉันไม่ควรจะบังคับอะไรเธอเยอะเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ที่จริงอะ หนูก็แอบดีใจนะคะ ที่บอสหึงหนูกับพี่ฮานะนะคะ บอสหวงหนูก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ก็หนูเป็นแฟนบอสนี่คะ แต่ว่าถ้าบอสมีอะไรให้หนูดูแล บอสต้องบอกหนูด้วยนะ เก็บเอาไว้คนเดียวอะค่ะ บอสชอบแบกรับเรื่องทุกอย่างคนเดียว จนตัวเองต้องเครียด เป็นแบบนี้ตลอดเลยอะบอสไม่ค่อยจะปรึกษาใครเลย
ก็ฉันเคยชินนี่กับการแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยตัวเองอะ
แต่ว่าบางปัญหาเราก็ผ่านมันไปไม่ได้คนเดียวหรอกนะคะบอส บอสให้หนูช่วยแก้บ้างเถอะค่ะ อย่างน้อย ให้หนูได้เป็นตัวที่ทำให้บอสได้พักบ้างก็ยังดีค่ะ
โธ่เด็กโง่ เธอน่ะไม่รู้อะไร แค่ฉันกลับมาเห็นหน้าเธอที่บ้านแบบนี้ทุกวัน ฉันก็ได้พักแล้วล่ะพัด ไม่ต้องอะไรมากเลย เธอไม่ต้องเหนื่อยเพราะฉันหรอกนะ
ถึงบอสจะพูดแบบนั้นก็เถอะค่ะ แต่ว่าเราเป็นแฟนกันน่ะ ได้โปรดเถอะค่ะบอส ให้หนูได้ให้ความสุขกับบอสยิ่งกว่านี้ด้วยนะคะ อยากจะใส่ใจบอสถึงที่สุดเลยอะค่ะ
ยีหนู เธอนี่ดีจริงๆ ดีกับฉันจริงๆเลยนะ ยิ่งทำให้ฉันกดดันเข้าไปใหญ่ เธอฟังฉันนะพัด
ค่ะบอส
ไปญี่ปุ่นคราวหน้า เธอต้องไปกับฉันให้ได้ ด้วยความสามารถของตัวเธอเอง ฉันไม่ได้จะกดดันเธอนะ แต่ว่า เธอรู้ใช่ไหมว่าเธอต้องทำให้ได้นะ เพราะว่าถ้าฉันต้องไปคนเดียวเดี๋ยวไม่มีเธอฉันก็ไม่อยากจะไปหรอกนะ
นี่บอสกดดันหนูเหรอคะเนี่ย ได้ค่ะ หนูจะไม่ยอมแพ้ค่ะ ยังไงหนูก็จะไปให้ได้เลยค่ะบอส รอดูฝีมือหนูได้เลยนะคะ
และฉันจะรอดูยีหนูของฉัน